สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับเม้งแดงชาแนลนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พามาขุดอีหลีอยู่แถวซวยจ้ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะมานบ่น้อจ้ะมื้อนี้มากับแม่จ้ะ พอดีบ่าวเม้งไป รถเกี่ยวค่ะเลยบ่ว่างเนาะจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาหาขุดอยู่หลอดซวยจ้ะบ่ฮู้ว่าจะมานบ่น้อจ้ะมาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ แม่ไปขุดอยู่อีก ฝั่งหนึงจ้ะอยู่ใกล้จ้ะ โอ้ยอยู่ทางคุณละจ้ะ นี่คือพื้นที่สิมาขุดมื้อนี้จ้ะ อยู่แถวสวยเนาะค่ะแต่บ่ฮู้ว่าบ้านใดค่ะเคยมาขุดทุกปีจ้ะพี่น้องจ้า ไปจ้าไปลุ้นนำกันกับหนูแดงเลยจ้ะว่ามื้อนี้จะมานบ่น้อจ้ะพี่น้องจ้าบรรยากาศก็ดีดีดีแดดดีแห้งจ้ะ พี่น้องผู้ใดตากเขานี่คือสิแห้งดีคักละค่ะมื้อนี้ ไปจ้าหาคุยหลีนำกันจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้า จิโป่มจิโป่ม ตอนขุดอาจสิบ่ได้ถ่ายตอนป้านใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แบบว่ามัน ขุดนำไทยนะ หนูแดงก็ได้หลายเติบแล้วเด้อจ้า จ้าตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ย บ่เลิกปานใดจ้ะ อีกตัวนึง มันดีดออก มันออกมาแต่ตี ดีดออก นี่จ้าได้หลายอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้านี่ ที่หนูแดงคุ้นเนาะจ้าบ่ค่อยได้ทายได้อจ้าพี่น้องจ้า เมื่อย คุณนำทายนำกับบ่ไหวเนาะจ้าพี่น้อง ยานบ่ได้จ้า มันนี่หมานอยู่จ้า หอดโตละ ตื่นตื่นตื่นจ้าโตใหญ่ เนี่ย โตเพิ่นใหญ่ใหญ่จ้า ตื่นจ้าตื่นตื่นเลย ต้องเอาฝาปิด นี่จ้าอีกโตจ้า ยังไง ขุดสามสี่หมากก็หอนแล้วจ้าพี่น้องจ้า สิบ่ได้แบบ ตั้งกล้องถ่ายปานไหนจ้าพี่น้อง เพราะว่ามัน ผู้เดียวเนาะจ้ะ นี่จ้าโตไข่ๆเลย ไข่ๆตัวใหญ่ๆ ว้าย จ้ะ ถือว่าได้หลายอยู่เนาะจ้ะ นี่ละจ้ะประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องมีแต่อีหลีดเลยเด้อจ้ะนี่ มันๆจ้าเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเนาะจ้ะพี่น้องวันมื้อนี้หนูแดงสิได้หลายส่ำใด อาจสิ บ่ได้ถ่าย จ้ะ เพราะว่าคุณนำทายนำกับบ่ได้จ้ะเพราะหนูแดงมาทางผีคนเดียวเนาะจ้ะแม่อยู่อีกฝั่งหนึงค่ะมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้องอาจสิบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะขอโทษขออภัยอาจจะ สั่นแน่บ่ผิดพลาดแน่จ้ะขอโทษเด้อจ้ะขอโทษหลายๆจ้ะนี่จ้าที่หนูแดงได้ไปลุ้นน้ำกันต่อจ้า นี่จ้าผลงานมื้อนี้เนาะค่ะหนูแดงกลับมาจากขุดจีรอจ้ะมานับเบิ่งแล้วเนาะจ้ะได้300กว่าโตจ้ะพี่น้องมันๆจ้ามื้อนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงนะเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจีรอตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ มีตัวไข่ๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าวิออก นี่จ้า มันๆจ้า